ง่ายครับง่ายครับ
สำหรับหนูหนูว่ามันไม่ยากนะหนูว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นด้วยแต่ก็
สามารถดำน้ำได้นะ
สามารถดำน้ำได้ค่ะ
ก็ถ้าเรารู้จัก safety รู้จักการใช้อุปกรณ์ ก็ไม่มีอะไรยาก
อุตสาหกรรมดำน้ำ
คนไทยทำได้ครับ
So why I create this project? I create this project for give the new opportunity, new chance for the student.
คือกลัวมากค่ะกลัวน้ำเป็นคนที่กลัวที่สุดอะ
ตอนแรกก็กลัวว่าถ้าดำไปเราจะไปเจออะไรที่แบบ มันมีพิษไหม
ตอนแรกนะคะหนูเล็กก็คิดว่าการดำน้ำเป็นอะไรที่ยากมากค่ะแต่คือได้มาสัมผัสแล้วนะคะการดำน้ำอ่ะและก็ความกลัวมันจะหมดไปเลยค่ะเพราะว่าใต้ท้องทะเลมีแต่อันสวยๆค่ะ
ครั้งแรกสำหรับการดำน้ำในครั้งนี้ค่ะตอนแรกเลยต้องบอกว่ายอมรับว่าตื่นเต้นแล้วก็กลัวมากเดี๋ยวเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนแต่ว่าพอได้ลองแบบ ได้ลอง ทำดูได้ลองดำน้ำดูแล้วมันก็เลยมีความรู้สึกว่ามันสนุกมันตื่นเต้นเพราะว่าได้เห็นแบบสีสันทางธรรมชาติภายใต้ทะเล
เป็นปลา มาว่ายแล้วก็เพลินเราสวยมาก
ครับ
Because diving industry in Thailand is 95% for foreigner people and only 5% Thai. So like this, when coming in education system, when coming in university, we can give for them the chance to try diving and maybe will become a new passion for them.
ได้ค่ะเพราะว่าการดำน้ำก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใต้ทะเลอย่างหนึ่งที่ให้นักท่องเที่ยว มาท่องเที่ยวกันแล้วก็ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวในประเทศไทยได้เยอะค่ะ
ได้ค่ะอย่างตัวเอง เรียนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ถ้าเกิดเรามาดำน้ำฝึกดำน้ำแล้วถ้าเกิดเรามาทำงานที่นี่เราก็สามารถพาลูกทัวร์มาดูได้ค่ะว่า ใต้ผิวน้ำมันมีอะไรค่ะ
ของหนูก็ได้ค่ะเพราะว่าเรียนสายนี้มาโดยตรงก็คิดว่าชอบอันนี้แล้ว
ได้ความรู้ครับแล้วก็ได้รู้จักอุปกรณ์ดำน้ำซึ่งในอนาคต มันก็สามารถทำให้เราได้เปิดโลกในการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ๆได้
And maybe one day they will coming for make a practical stage and learning until the dive master, and like this we can have more Thai people, more Thai dive master in Thailand.
ตั้งใจไว้ว่าจะมาทางนี้อะค่ะเพราะว่าเรียนสายท่องเที่ยวอยู่ก็
ครับ
ว่าจะเรียนเป็น master
ครับ
คิดว่าอยากจะเรียนถึง master นะเพราะว่าแบบแล้วก็เรียนถึงขั้นแบบสามารถสอนคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็จริงๆก็ไม่ได้เรียนมาในสายท่องเที่ยวโรงเรียนแต่ว่าพอมาลอง มาร่วมโครงการนี้แล้วรู้สึกว่ามันก็น่าสนใจนะคะอนาคตก็อาจจะเรียนต่อเป็นไกด์เหมือนกัน
Audio Jungle.